คิดว่าเจ้าเบอร์
แกกล้าได้ยังไงมาสวมรอยเป็นท่านเทพเปาโล
ข้า
ไอ้คนขาวเอ็กซ์แกลงมานี่ดิ เฮ้ยแกจะไปไหน
เรา
เล่นข้าน่ะดีสุดๆเลยล่ะพูดไปด้วยเลียไปด้วยยังได้เลย แต่เพื่อ แต่ เป็น
เจ้าไม่มีวันพูดถึงการจะปล่อยไปปโลแบบนั้นคุกเข่าลง
เด็กเปิดกิ๊กก็ โอ๊ย
คุกเข่าลง
มี
หน้าไหนมายังไง หัวนอนปลายเท้าอยู่ตรงไหนข้ายังไม่รู้ ให้ตายสิ
เอาละเราใกล้ถึงกันแล้ว
ถึงไหนล่ะท่าน
ที่เราจะรับแผนที่แกะรอยของสัตว์ในตำนาน
ถึงทุกวัน ได้ โอ้โหโว้ไอ้เมียไอ้เวน แกเคยนับไหมว่าแกเคยชนม้าไอ้ม้าชนไปกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เวนเอ้ย
เปาโล เดี๋ยวแกก็ชินสักวันหนึ่ง
โอ้ ข้าเหนื่อยกับแกเหลือเกินข้าจะไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเวนเอ้ย
เฮ้ย หายไปไหนกันหมด อยู่สองคนเหงาชิบหายเลยไม่มีใครมาเล่นหน่อยเหรอ
นั่นละนะเปาโล การชนนะมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ
เฮ้ย มึงมาเล่นกับกูหน่อย
มันคือสิ่งหนึ่งที่เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
กูเหงา เอาให้ตายสิได้เลยท่านข้าจะไปลง
ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือต้นไม้
ข้าจะไปซื้อแผนที่ก่อนแล้วกัน เอาละ คุณไม่มีแผนที่ ซื้อแผนที่
ต้องซื้อก่อนนี่ไง
โอ้ก็บอกสิ เอาละ ซื้อเยอะซื้อเยอะๆได้ไหมท่าน
ไม่ได้ได้ทีละแผ่น
โอ้ให้ตายสิ
ของแกอยู่ที่ไหน
สักครู่หนึ่ง โอ้โห แบรนดี้ไวดอปน่ะอยู่ขวามือสุด ไกลสุดขวามือสุดบนสุดขวาบนน่ะ โคตรไกลน่ะ แถวนั่นน่ะ
โอ้ยเป็นเลย
ของแกอยู่ไหนพวก
อยู่ใกล้ๆเลยล่ะ
เอาไปเอาของแกก่อน
ไอ้เวรเอ้ยแต่ละที่ของแกเนี่ย
ของแกอยู่ไหนก่อนล่ะ ของแก
ด้านบนนี่เองมั้ง
แกไปจัดการของแกก่อนเลยของข้าเอาไว้ทีหลังน่ะ
ไม่ว่าจะของฉันหรือของแกฉันจะให้แกจัดการทั้งสองคน สองตัวนั่นเลย
แต่ข้าไม่มีเกราะไม่มีอะไรเลยนะท่าน
ฉันให้ก่อไปแล้ว
ไหนวะ
ไปซะสิ
อ๋อจะใส่ละ โทษที กระสุนฉันมี ถ้าจะเอา bolt action เนี่ยขึ้นออกมาแล้วมันยิงสัตว์ทีละตัวทีละตัวทีละตัวให้มันตายหาตายโหงไปหมด
รู้อะไรไหมฉันหลงทางวะ
ไม่เป็นไร
มาผิดทางโทษที
ข้าชินละแต่ความโง่เง่าต่อตัวของแกน่ะ
โอ้
ข้าชินละ ไม่ใช่เรื่อง
นั่นล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่เราจะโง่เง่าปานนี้
แกพูดว่าอะไรนะ
เอาเปล่าโทษทีท่าน
แกกล้าดูถูกฉันเหรอไอ้คนขาว
ข้าไม่ดูถูก ข้าไม่ดูถูก ข้าขอโทษ
อะไรวะ
อะไร
ฉันไม่ค่อยถูกกับคนขาวสักเท่าไหรแค่มีคนขาวตัวอ้วนตุ๊ตั้มมานั่งหลังม้าฉัน
ฮ่า
ก็รู้สึกอยากถีบมันลงไปไม่ไหวแล้ว ดูสิแถวนี้นะ
ท่านหมี
ว่ายังไง
ถ้าเราลงกันตรงนี้แล้วเรามาดวลกันเนี่ยแล้วใครตายก่อนเนี่ยคนนั้นรอดชีวิตแล้วก็ต้องหนีออกไปเนี่ย ถ้าข้า เจ้าตายข้าจะโกรธไหม
ไม่ จะลองไหมล่ะ
อย่าเลย
ไม่ว่าจะลอง
ปืนเจ้ามันแรงกว่าของข้าน่ะ
ไม่ปืนเจ้านั่นละแรงกว่า
ไป
หลายเท่าเลยด้วย
งั้นเอาสิ
โอ้ยเวนกล้าขึ้นมาทันทีเลยนะ
ข้าเราเล่นน่ะเราเก็บไว้กระสุนไว้ล่าสัตว์ดีกว่าท่าน
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no ไปต่อ ท่านหมี
เปาโล
ข้าบอกให้เจ้าขึ้นหลังม้าเดี๋ยวนี้
เจ้านั่นแหละขึ้นไป
เจ้าขึ้นก่อน
แกเป็นคนขาวแกมันไว้ใจไม่ได้
เอายังไง
แกเราจะเอายังไง
เอายังไง
เฮ้ย แกหันหลังให้ศัตรูเหรอ
ไม่ใช่ข้าดูวิธีกระสุน เอาละ พอแล้วเลิกบ้าสักทีเรื่องกระสุน ไอ้ นั่นอยู่ไหน สัตว์จะจับด้านเจ้าเนี่ย
ใกล้ๆเนี่ยเหรอ นึกว่าจะเอาโถ ดีแต่พุงนี่วะ
ได้ข่าวว่าธนูของเจ้านี่มันดอกเดียวหลับเลยเหรอ
สองดอกถ้าไม่มีเกาะถ้ามีเกาะก็รวมกันสามดอกมั้ง
สุดท้าย โอ้
แต่ยิงยากกว่าปืนหลายเท่า
เกือบละ ข้าเกือบโดนละ แต่ข้าคิดว่าความแม่นของข้าหลังจากที่ข้าไปฝึกอยู่ตรงนั้นเนี่ย เพราะข้ามีประสบการณ์ไงในการยิง
ยิงนก หรือยิงไก่
ยาง ยิงยาง ถูกต้องไหมล่ะ
นึกว่ายิงนกยิงไก่
ยิงนกยิงไก่จะยิงทำไมข้ายิงแต่ยาง เท่านั้น
ฉันว่าแกสู้ฉันไม่ไหวหรอก พุงเยอะๆของแกน่ะโดนธนูไฟทีเดียวก็ผอมเอาไหมล่ะ
เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปดูกันดีกว่าในที่ที่เหมาะสมเพราะตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีเกิดใครมีใครสลบขึ้นมาเนี่ยหมอมันจะมายากนะเขาว่านะท่านหมี
ใช่
แต่แกใหญ่ดวลฉันจริงๆเนี่ย แกดวลกับฉันเมื่อไหร่ก็ได้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกันแน่นอน
<laughs>
<laughs>
แกไม่มีวันสู้ฉันได้หรอก
แกว่ายังไงนะ
ประสบการณ์มันต่างกัน
ฉันมีอายุมามากกว่าแกอีกไอ้หนู
แกอายุเท่าไหร่ปีนี้
69
ไอเวน อายุแค่69
ใช่
อายุแค่นี้ ข้าเนี่ย85
โอ้ยหมออ้อยงอกมาแล้วไม่เว้น
แกไม่งอกเรื่องไอ้69น่ะ
ยัง มันแซมๆมาเฉยๆใช่
มันแกแซมใช่ไหมล่ะ เฮ้ย
ทำไมแกดูไม่แก่เลยวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นกับกูจริงเหรอไอสัตว์ อะไรนะ แปด
ทำไมแกถึงดูไม่แก่เลย
ข้าอมตะนะ ข้ากินน้ำอะไรอมตะเข้าไปน่ะ
โอ้ใช่น้ำไหมนี่แม่
ทำให้ข้า เย็นทุกวัน
จีระบีติ้วอะไรนั่นนะ
จีรวิติ้วกันเหรอ
ใช่
ข้าจะบอกเลยว่าน้ำนี้ นั่นแหละความลับของข้า
สุดยอดเลยนะ
มันเป็นน้ำที่ทำให้ข้ามีชีวิตยืนยาว จนถึงทุกวันนี้
แกยังได้พกมาไหมจีระบีติ้วนะ
พกมาสิ
ลองกินให้ดูสิ ไอ้เวรจระเข้หอยหลอดอะไรไปอยู่บนภูเขาอีบ้าวะ
ว้าว
ไอ้เวรแกเราไปยิงมันดิวะแกกลัวอะไรเล่า
ว้าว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  จะลงไปยิงอยู่สิ
ลงดิ ฆ่ามันเปาโล หยิบน้ำจีระบีติ้วขึ้นมากินใส่ปากและฆ่ามัน ยิงมันเร็วๆดิวะไอ้เวร ฆ่ามัน
มันดูไม่เป็นไรเลยวะ
ฆ่ามัน
มันไม่เป็นไรเลยวะ
มันตายแล้วมั้ง มันตายหรือยัง
ยัง
โอ้ยก็ตายแล้วเปาโลแกไม่รอดนะ
มันตายแล้วมันตาย เฮ้ยมันตายยากตายเย็นจังวะเฮ้ยตายสิ
เปาโล เปาโลแกรออะไรวะรีบยิงมาดิวะไอ้เวร
กูก็ยิงมันอยู่ไอ้เวนไม่เห็นเลย
ยิงมันดิ
โอ้
ช็อตกันนะสับยิงมัน ช็อตกันนะช็อตกัน ระยะนี้แกจะใช้ปืนอะไรเล่า
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ยิง เอ้ามันตายแล้ว
เออ มันเหมือนมันไอ้นี่เลยว่ะมันเหมือนแม่มดเลยว่ะ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิพอข้าใช้ไรเฟิลยิงน่ะ
อืม
ข้าเติมกระสุนแป๊บนึง โอ้ย โอ้ยเวน
โอ้ย
แกนี่มัน ยอดจริงๆ
เออ
ถูกไหม
ฉันเจ็บเหลือเกินวะ
ฉันเติม
พอกินไอ้นี่ปั๊บน้ำจิลบิติ้ว
จีเลบิตี้วเหรอ ของข้า
เสียดายว่าฉันไม่มีเหลือแล้วแกมีไหม
ข้ามีน่ะแต่ว่ามันอยู่อีกที่นึงข้าไปหยิบไม่ได้น่ะ
อืม อย่างนี้นี่เอง
ใช่ ข้าขอโทษด้วย เอ๊ะ ฉันเติม
เราจะมุ่งหน้ากันไปยังที่ของแก
สรุปแล้วเมื่อกี้สัตว์ของเจ้าเป็นจระเข้เผือกกันเหรอ
ถูกต้องแล้ว
โอ้ยตาย
ฉันงงมากเลยว่าแม่งมาอยู่อะไรบนนี้วะ
มันง่ายมากเลยนะมันหวานหมูมากมันไม่สามารถที่จะมันจะไม่มีอะไรยากกว่านี้ไหมคาถาตรงๆเลยท่าน
ฉันอยากจะให้แกได้เจอเสือหรือว่าหมี
อยากเจอแบบอยากเจอโหดๆหนักๆอะท่าน
ได้
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่
ได้
แต่มันก็สุ่มเมา
ข้าเข้าใจไม่เป็นไร
และแกได้กินเลือดกินเนื้อมันหรือยัง
มันหายไปเลยมันมีไม่แต่ศพข้ายิงมันก็ตายหายตายหาปลาตายหามันหายไปเลยแกเข้าใจไหมมันปั๊บไปเลยน่ะ มันหาย
แสดงว่าจิตวิญญาณของมันอยู่ในตัวแกแล้ว
จิตวิญญาณของข้ากัน
คนขาวเอ๋ย
ขุนเขาเอ้ย หิมะเอ้ย ต้นไม้เอ้ยอย่างนี้เหรอท่าน
ไม่
มึงบ้าหรือเปล่า
ฉันจะบอกว่า
ไอ้ปัญญาอ่อน
จิตวิญญาณของจระเข้ตัวนั้นอยู่ในตัวแกแล้ว
วิญญาณของจระเข้ตัวนั้นอยู่ในตัวข้างั้นเลย
ใช่แล้ว
เจ้าแล้วเหตุใดข้ายังไม่ให้หนังสัตว์ของมันมาล่ะถ้าวิญญาณมันอยู่ในตัวข้าตอน
ก็มันเป็นของฉันไง ฉันเก็บมันมาแล้วหนังสัตว์นะ
เอ้าถ้ากับว่าข้าลงไปยิงฟรีแล้วสุดแล้วแกได้ของมางั้นเหรอ
อ้าวเพิ่งรู้ได้ยังไงอะฉันก็ขี้เกียจเป็นนะเว้ย
เอาให้ตายสินี่แกหลอกใช้ฉันงั้นเหรอ
ไม่ได้หลอกใช้แกได้ดวงวิญญาณของจระเข้ตัวนั้นไป
เวเด้ย อ๋อเขาจำได้แล้ว
และแกก็ได้บาปติดตัวไปในนรกด้วย
ข้าได้ เจ้าได้ดวงวิญญาณข้าได้ดวงวิญญาณข้าได้บาปติดตัวเจ้าได้หนังของมันมา
ใช่เอาไปขายรวยเลย
โอ้ให้ตายสิ
อืม ถือว่าวินวินทั้งคู่ได้เหมือนกัน
เจ้าหลอกใช้ข้าเนี่ย
ไม่มีคำว่าหลอกใช้เราไม่เคยหลอกใช้ใคร
แน่นอน แป๊บนึงนะข้าหยิบจีนพิตตี้ก่อน ไอ้เหี้ยนี่
ขอเสียงและท่าทางกระดกแบบดังๆเฟี้ยวๆเลย
ชา ตัวเองจะเข้า ชา เอาละข้ามาละ นี่เรากำลังเดินทางไปสู่ ที่ของข้าใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
ไม่ต้องเทให้ดูครับเดี๋ยวคิดว่าจะได้เป็นเดี๋ยวคนทุกคนคิดว่าจะเป็นน้ำท่อมไม่เอาไม่ได้ต้องสะอาด มันไม่ใช่น้ำท่อมครับมันคือจีไอ้มันคือไอ้
ฉันเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามของน้ำที่มีชื่อว่าจิลบีติว เป็นน้ำที่ชนเผ่าเหล่านั้น
อมฤต
ให้การยอมรับว่าเป็นดังเยี่ยวของท่านเทพเปาโล มันคงต้องอร่อยมากแน่นอน
น้ำเยี่ยวของเทพเปาโลกันเหรอ
ใช่แล้วเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์
มันไม่น่าจะใช่มั้งท่านข้าว่านะ
ไม่ใช่เหรอแกดูถูกท่านเทพเปาโลเหรอ
จีรบิ ข้าไม่ได้ดูถูกแต่ว่า ข้ามองว่าไอ้จีรบิตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเยี่ยวของจีรบิติ้วเนี่ยมันเป็นน้ำเยี่ยวของท่านเทพเปาโลข้ามองว่ามัน ไม่ค่อย เข้ากันเท่าไหร่นะท่านเท่าที่ข้ามองนะถ้าส่วนตัวข้านะส่วนเจ้าจะมองไงเจ้าข้าก็แล้วแต่เจ้านะ
เอาล่ะ
ว่าแต่ทำไม
ครั้งหนึ่งไอ้ปากดำเคยอยู่ที่นี่
เจ้าพูด ตรงนี้กันเหรอ
รู้ไหมทำไมมันถึงอยู่ เพราะมันเป็นคนขาวที่กล้าย่างกายเข้ามา โดยไม่ได้รับอนุญาตยังไงล่ะ
ตรงนี้กันเหรอ
ใช่ สักวันหนึ่งแกอาจจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้ ใครจะไปรู้เล่าจริงไหม
ขาถีบของแกเราไปก่อนกันแหละพวก ตรงเนี้ยเหรอมันคือบ่ออะไรเหรอหาย
บายบาย ที่นี่คือผาน้ำตา ที่ที่เป็นดัง บ้าน ที่อยู่อาศัย ที่ให้กำเนิดพลังชีวิต ที่ให้กำเนิดทุกสิ่ง
มันเหมือนตาน้ำเลยเนี่ย
พูดอะไรมันไม่ใช่ตาน้ำ
เอา
ที่แห่งนี้นั้น คือหยดน้ำตาคือเลือดเนื้อของท่านเทพเปาโล ทั้งสละทั้งจิตวิญญาณและร่างกายให้พวกเรา
ท่าน ข้าฟังมานานแล้วข้าสงสัยว่าท่านเทพเปาโลอะไรที่เจ้าพูดถึงเนี่ยมันโทษทีนะท่านเทพเนี่ยเขาเป็นใครกันอะไรกันนะก็ไม่เข้าใจนะ
เราไม่ตั้งคำถามถึงเรื่องนั้น ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ท่านคือตำนาน ที่ถูกเล่าต่อๆกันมา
ตำนานคุยอะไรวะ
เป็นเรื่องราวที่กล่าวขานโดย หัวหน้าเผ่า รุ่นต่อรุ่น สืบทอดต่อมายังพวกเรา
คือ พูด ง่ายๆคือท่านเทพเปาโลนี่มีมานานแล้วก่อนข้าจะมาเมืองนี้งั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว
โอ้ให้ตายสิ
ท่านอยู่มาก่อนโลกนี้กำเนิด
โว้
ท่านเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง
โว้
อย่างที่ฉันบอกไปท่านคือผู้หลุดพ้นท่านไม่งีท่านไม่มีอารมณ์
ท่านเทพ
โทสะของท่านนั้นก็ไม่มีท่านมีแต่ความเมตตา
ท่านเทพเปาโลไม่งีมีอารมณ์งั้นเหรอ
ใช่
โอ้
ท่านมีให้เพียงแค่ความเมตตาต่อพวกเราชาววาปิติ ต่อพวกเราชาวชนพื้นเมือง
เงียนเป็น เข้าใจละมีแต่ความเมตตา
ใช่ เพราะฉะนั้นหากใครก็ตามกล้าดูถูกท่านเทพเปาโล ข้าจะฆ่ามันทิ้งซะ
ถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากจะเจอท่านเทพเปาโลสักครั้งหนึ่ง
คนเขาอย่างแกไม่มีวันได้เจอ
เจ้าเคยเจอหรือเปล่า
พวกท่าน เคยเจอในฝันแล้วก็ตอนเชื่อมจิต โอ้ รูปพรรณสันฐานของท่านช่างหล่อเหลาเอาการ ไอ้เปาโล ท่านคือบุรุษที่เป็นเยี่ยงอย่างให้พวกเรา พวกเราต้องมีจิตใจและร่างกายที่เข้มแข็งเหมือนท่าน ท่านจะแข็งแกร่งเหนือผู้ใด
อืม
นั่นคือตัวตนของท่านเทพเปาโล
อืม
ใช่
ข้าพอเข้าใจละ มีอยู่แค่นั้นเองเหรอท่าน
ใช่แล้ว
ได้เลย บีมน่ารักน่ารักกับพี่อยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าแก
อืม
เกิดเป็นพวกเราแบบพวกเรา
อืม
แกจะรู้ว่าท่านเทพเปาโล ทรงคุณค่า เป็นที่ ยึด เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเรามานานแสนนาน
เอาอย่างนี้ดีกว่าข้าตัดสินใจเหมือนกันว่า ถ้า ข้า แบบ ข้าล่าสัตว์เลยข้าเจ้าข้าพิสูจน์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้าตัดสินใจแล้ว ว่าข้าจะเป็นชนเผ่าเหมือนเจ้า
ไม่ได้
ว่า ทำไมล่ะ
ชนเผ่าคือชนเผ่า
อืม
คนขาวคือคนขาว เราไม่เหมือนกัน
มันเปลี่ยนไม่ได้งั้นเหรอ
ไม่ได้
ในฝ่ายของเขา
แต่เมื่อถึงเวลานั้นเมื่อเจ้าพิสูจน์ตัวตน
อืม
ข้าจะเรียกเลดมาหา
มาตามพิธีนะ เจอไหมข้า
ใช่
เจอไหมข้ากลายเป็น ชนเผ่าอย่างแท้จริงได้ไหมล่ะ
ไม่ได้สักทีเดียวแต่ว่าเจ้าจะมีจิตวิญญาณของท่านเทพเปาโลเหมือนพวกเรา
โอ
และข้าจะนับว่าเจ้า
้
เป็นสหายเช่นกัน
ใช่เอาอย่างนี้แล้วกันข้ารอว่าให้เจ้าเรียกข้าว่าสหายแล้วกันดีกว่าข้าว่านะ
จงพิสูจน์ตัวตนซะพิสูจน์ตัวตนต่อท่านเทพเปาโลพิสูจน์ตัวตนต่อโลกใบนี้ต่อท่านเทพแห่งธรรมชาติ ต่อท่านเทพแห่งหุบเขาป่าไม้ลำธาร จงพิสูจน์ตัวตนของเจ้าซะ
ได้เลย
คนขาว
มันมีพิธีอัญเชิญท่านเทพเปาโลหรือเปล่า ข้าอยากจะรู้ยิ่งนัก
ไม่ เอาล่ะ
ว่าไง
ทีนี้แกขี่ม้าซะ ไปยังที่ที่แกต้องไป
ได้
แล้วเดี๋ยวข้าจะเมอสักแป๊บหนึ่ง
ได้เลยท่าน อัญเชิญ เทพเปาโล ลงมาสถิตที่ร่างข้า ไหน มันมีใครตัวไหนที่พูดถึงข้า ข้ามาแล้ว
ไอ้เวนแกลบหลู่ท่านเทพเปาโลเหรอ
อะ
แกลบหลู่ท่านใช่ไหม
ไม่ ก็ ข้าคิดว่าเจ้าเบอร์
แกกล้าได้ยังไงมาสวมรอยเป็นท่านเทพเปาโล
ข้า
ไอ้คนขาวเอ็กซ์แกลงมานี่ดิ เฮ้ยแกไปไหน มาดิมาดิ แกมาดิ
โอ้ตัวทีท่านข้าไม่ตั้งใจนะข้าไม่รู้
คุกเข่าลงไปซะคุกเข่า คุกเข่า แกกล้าได้ยังไงล้อเลียนท่านเทพเปาโล
ข้าไม่ได้ล้อเลียนนะข้าแค่คิดดูคิดเฉยๆนะ ว่าถ้าสมมติว่ามันมาถ้าเทพเปาโลเข้ามา
บ้าเหรอแกกล้าพูดได้ยังไงว่ามัน
โอ้ข้าขอโทษนะ ข้าขอโทษท่าน
พูดไม่สิ
ท่านเทพเปาโลข้าขอโทษ
เฮ้ย
ท่านขอโทษที่บังอาจลบหลู่ท่านเทพเปาโลน่ะข้าขอโทษนะ
อย่าได้สวมรอยเป็นท่านเทพเปาโล
ข้าไม่ได้สวมรอยเมื่อกี้ข้าลองเชื่อมจิต โอ้พอแล้วท่านพอแล้วท่านไปเถอะ
นี่
โอ้ให้ตายสิ
ขึ้นมาแล้วไปต่อซะ
ได้เลยท่าน
ต้องพิสูจน์ตัวตนเองมากมาย
โอ้ยเหี้ย เขาอย่าใส่เกราะนะ ไหนบอกข้าเจ้าจะเหม่อไงล่ะข้าก็แค่คิดว่า ท่านเทพบอก
ถึงข้าจะเมออยู่แต่ถ้าเจ้าพูดถึงท่านเทพเปาโล ข้าจะไม่สติขึ้นมาทันที แม้ว่าข้าจะขี้จะเยี่ยว หรือจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ถึงแม้ว่าข้าจะเลียหมีอยู่ที่หุบเขาในสักหุบเขาหนึ่ง
เลียอะไรนะ
เลียหมีจนตาย
ได้เลย
ข้าก็จะลุกมา เพื่อหาท่านเทพเปาโล
แล้วจะพูดได้เหรอลิ้นจะไปพันกันอยู่เหรอท่าน
ไม่
แล้ว
เล่นข้าน่ะเดสุดๆเลยล่ะพูดไปด้วยเลียไปด้วยยังได้เลย แต่เพื่อ แต่เพื่อให้เกียรติท่านเทพเปาโล
ให้เกียรติยังไง เจ้าพึ่งเลียมาแล้วเจ้าจะมาพูดได้ยังไงเล่า
แต่เพื่อให้เกียรติท่านเทพเปาโลข้าจะไม่ทำอย่างนั้นไง
เออ เจ้าพึ่งเลียหมีมาแล้วท่านเทพเปาโลมาแล้วเจ้าจะกล้าพูดกับท่านเทพเปาโลอ๋อขอโทษท่านเทพเปาโลข้าพึ่งเลียมาอย่างเงี้ยงั้นเหรอให้ตายสิไอ้บ้า โอ้ คนอะไรเลียไปพูดไปเลียไปพูดไปกับเทพท่านเทพได้ยังไงเล่า
นั่นละสาเหตุที่ข้าต้องพักไว้ก่อน ใช่
นี่เจ้าเลีย
เราใกล้ถึงกันหรือยัง
ยังนี่เจ้าเลียไปจะพูดไปกับท่านเทพเปาโลกันเหรอ
บอย ฉันต้องละจากสิ่งที่ทำอยู่ก่อนแล้วค่อยมาพบท่านเทพเปาโล
แต่เมื่อกี้ข้าได้ยินนะว่าเจ้าพูดว่าเลียไปคือเลียไปนี่ไปน่ะลงจากม้า
ข้าแค่บอกถึงความสามารถของข้าเฉยๆ
ลงจากม้า
เฮ้ยแกจะให้ฉันลงจากทำไม
คุกเข่าลง
เฮ้ยแกกล้าขู่ฉันเลยเว้น
เจ้าไม่มีวันพูดถึงท่านเทพเปาโลไปท่านเทพเปาโลแบบนั้นคุกเข่าลง
เด็กเปิดกิ๊กก็ โอ๊ย
คุกเข่าลง
ยายฉันชักปืนได้เชียวไอ้คนขาว
ขออภัยท่านนะ ท่านเทพเปาโล กล่าวมันออกมา
เดี๋ยว
ลง กล่าวขออภัยท่านเทพเปาโลเดี๋ยวนี้
โอ้ เดี๋ยวท่านเทพเปาโลข้าขอโทษที่ข้าเลียหมีแล้วมาคุยกับท่าน
ได้
ข้าจะไม่เลียหมีไปพูดกับท่านไปอีกแล้ว ดูท้องฟ้าสิท่านน่าจะโกรธในตัวข้าจริงๆข้าขอโทษท่านเทพเปาโล
ได้
แต่ แกเป็นใครกันวะ มาชี้ปืนใส่ฉันในคนขาว
ก็ข้าบอกแล้วไงว่าข้า พระเจ้าก็ดูถูกท่านเทพเปาโลเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย ถ้าจะถือว่าเจ้ากำลังจะได้เป็นส่วนหนึ่งตัวเดียวกับท่านเทพเปาโล
ถูกต้อง
ข้าจะปล่อยเรื่องในครั้งนี้ไป
ไปต่อ
แต่ถ้าเกิดแกทำอีกฉันจะฆ่าแกทิ้งซะ
แกมาเถอะหุบป่าแล้วป่าซะ เอาละฉันว่าเราจะใกล้ถึงละ จังหวะนี้ เราอาจจะต้องชะลอม้านิดนึง ย่องไป ฉันกลัวมันไม่ถึง โอ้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 เฮ้ย
โอ้ย ลงไปสู้มันนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปแกน่ะลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงแกอยากเจอแกอยากเจอมันใช่ไหมแกอยากเจอมันมากเลยใช่ไหมแกจะวิ่งหนีมันทำไม
เดี๋ยวดิเดี๋ยว ข้าตั้งหลักก่อนสิไอ้ข้าตั้งหลักก่อนสิไอ้เว้ยไอ้ข้าตั้งหลักก่อนสิไอ้เวน
ลงไปสู้ฉันบอกให้ลงไปสู้ เอาไป
เห็นมาละ
ไปยิงยิงยิงเปาโลเปาโล
ข้าโดนเลยวะ
เปาโล เปาโลเปาโล เปาโล เอาไอ้ เปาโลเปาโลเปาโลแกแข็งใจเอาไว้
โอ้ยข้าสู้ไม่ มันมาไวจังวะไอ้เวนเลยมันขึ้นมาถึงขึ้นมาเลย
เปาโล
มันถึงตัวใส่ฉันเลยไอ้เวน
เปาโล
ไอ้เหี้ย
เปาโลแกเป็นอะไรไป
ข้าพยายามแล้วมันไม่ตายไอ้เวน
แด่ท่านเทพเปาโลผู้ยิ่งใหญ่ข้าผู้นี้
แกแม่ฉันอยู่หลังมาจะยิงมันยังไงล่ะ
ขอเอาชีวิตสัตว์ตัวนี้ไปมันถึงวัยอันควรแล้วข้าขออนุญาตท่าน สอนธนูวันนี้จะไปชีพเจ้าซะเจ้าสิงโตยิงพยอง นี่คือฤทธิ์เดชของธนูไฟ
ว่าอย่างงอม
เจ้าสิงโต ไว้พบกันใหม่ในชาติหน้า ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่เผา ไปเกิดเป็นลูกคนซะ อย่าได้เกิดเป็นคนขาวเชียว เอาละเปาโลฉันเลิกแกไปเลยเวน
โอ้ยตายจะก็ตายแล้ว
โอ้ย
มันทำผมฉันแรงมากนะ
แกต้องไม่เป็นไรเปาโล
มันเล่นฉันทีเดียวอะ
เอาละ
ฉันเป๋เลยนะ
สภาพแกมันน่าสังเวชเปาโล
แล้วแกบ้าหรือเปล่า แกฉันลงไปตีนเปล่าไปสู้กับมันสู้กับสิงโตเป็นตัวตัวเนี่ยนะ
แก ยังไม่ผ่าน
แกจะบ้าเหรอ ลงไปกระโดดบนสิ
นั่นล่ะคือหนึ่งในเหตุผลที่ไม่มีคนโง่ลงไปสู้กับมัน
แล้วแกจะลงไปสู้กับมันเนี่ยแกอยู่บนม้าแกก็ยิงมันตายมันตะกายขึ้นมาบนม้าไม่ได้กันสิ